สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ บริเวณที่จูอยู่ตรงนี้ก็คือประมาณประตูทางออกที่ 8 นะคะ สังเกตง่ายๆก็คือบริเวณทางเลื่อนที่มีร้าน หนานหยวนนะคะเคาน์เตอร์เช็คอินก็จะเป็นของเวียดเจ็ตแล้วก็แอร์เอเชียนะคะ อันนี้เป็นจุดสังเกต แล้วก็ร้านข้าวแกงที่เราจะพาขึ้นไป ชั้น 2เนี่ยก็คือชื่อร้านเหินนภานะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้าหลายๆท่านที่มาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วเนี่ย บางคนไม่รู้จะทานอะไร เดี๋ยววันนี้จูจะพาไปชมด้านบน จริงๆอ่ะเขามีร้านข้าวแกงอยู่ร้านหนึ่งอร่อยมากนะ ถ้าเป็นพวกโรตีน้ำแกงเดี๋ยวเราจะพาขึ้นด้านบนกันนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ ที่กำลังจะไปเกาะหลีเป๊ะ ก็ต้องมาขึ้นเหมือนจูนี่แหละ ไปค่ะ ขึ้นชั้น 2กัน ที่อยากให้มาทานข้าวกันก่อนให้เรียบร้อยอ่ะ เพราะว่าบางท่านนะคะคิดว่าเดี๋ยวถึงท่าเรือแล้วเดี๋ยว ค่อยทานก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าจริงๆมันแทบไม่ทันเลย ส่วนใหญ่อ่ะก็จะไปถึงท่าเรือประมาณ 11 โมง ซึ่งเรือ รอบ 11 ครึ่งเนี่ยเขาก็ต้องเช็คอินก่อนเวลา ที่จองไว้อะค่ะ อย่างน้อยก็คือครึ่งชั่วโมงก็นั่นแปลว่าประมาณ 11 โมงอะควรรับตั๋วแล้วก็ไปเช็คอินแล้ว นี่นะคะร้าน เฮิร์นภาเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ข้างบน เราจัดการตัวเองให้เรียบร้อยดีกว่า กว่าจะถึงท่าเรืออีกวันนี้ เดี๋ยวเราต้องไปทำงานต่อที่ท่าเรือนะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะภายในร้านเหินนภา ค่ะ
มีข้าวราดแกงแล้วก็ตำถาด
นี่ข้าวแกงเดียว เอาอันนี้ไข่เค็มไหมคะ เอาไข่เค็มกับไก่ผัดขิงอะค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ที่ไหนเอ่ย สองอย่างค่ะ
ค่ะลูกค้ารับเครื่องดื่มเพิ่มไหมคะ
เอาน้ำเปล่าค่ะ
เย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
เย็นนะคะ
ค่ะ
90 บาทค่ะลูกค้า
นี่นะคะสองอย่างที่สั่งไปกับข้าวสองอย่างแล้วก็น้ำดื่ม1ขวดค่ะ ราคา 90 บาทเท่านั้นเองนี่นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ